สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ผมซื้อ Hitman ภาค 3 มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ จนวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมก็ยังไม่ได้เล่น Hitman ภาค 3 เลยนะ แต่ผมโดนตกครับพี่น้อง ผมใช้เวลาวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตะบี้ตะบานเล่น Hitman ภาค 1 กับภาค 2 แล้วก็แน่นอนนะครับที่รุนแรงมากก็คือว่าแทนที่จะเสียเงินซื้อเกมภาค 3 เฉยๆนะ 1,800 กว่าบาท โดนภาคแรกไปอีก 990 บาทนะครับ แล้วก็ภาค 2 ไปอีก 1,890 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ รวมๆแล้วผมเสียเงินให้เกมนี้เกือบ 5,000 บาทเลยนะครับ โอ้แม่เจ้า แต่ว่ามันสนุกมากเลยนะครับ ผมเคยเล่นเกมนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนอยู่ใน Steam บน PC ซื้อมาลองนะครับ แล้วก็ไปเล่น tutorial นะ ตอนที่เขาจะสอนว่าเล่นยังไง ก็รู้สึกว่าไม่ชอบนะครับท่าทางจะยากมาก ก็เลยคืนเงินไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง Epic Store ทำการแจกภาคแรก ผมก็ให้โอกาสอีกครั้งนะครับ เล่น tutorial เหมือนเดิม ก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อช้าๆนะครับ ซึ่งก็ขัดแย้งกับสไตล์การเล่นเกมของลุงแมวนะ ที่จะลุยแหลกนะครับ ยิงเละ ก็เลยไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลยนะครับ พอภาคใหม่นะครับ ภาค 3 ออกมา จริงๆก็ไม่ได้สนใจมากนะ เพราะคิดว่าคงไม่ใช่แนวเรา แต่ก็อดสงสัยมาตลอดนะครับ ว่าทำไมเกมนี้เนี่ยคะแนนวิจารณ์ถึงดีมากเลย แล้วก็แน่นอนนะครับ ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่ผมเห่อ PlayStation 5 นะ เกมนี้ลงให้กับ PlayStation 5 ด้วย ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองนะครับ ก็เปิดใจนะครับ เปิดใจให้เธอเข้ามา แต่ก็ไม่ได้มีแผนว่าจะกลับไปเล่นภาค 1 หรือว่าภาค 2 อะไรแบบนี้นะ ก็คิดว่าภาค 3 ภาคเดียวก็น่าจะพอ แล้วก็เอามารีวิวแบ่งปันกัน พอเข้าไปในเกมนะครับ ก็ไปลอง tutorial ก่อนนะ สอนเล่นก็เหมือนกับภาคแรกที่เคยเล่นนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปทันทีเลยนะครับ ก็คือภาพบน PlayStation 5 เนี่ย มันเป็น 60 FPS ลื่นๆเลยนะ ก็รู้สึกว่าว้าวประมาณนึงเลยครับ แล้วที่หลอกล่อสุดๆเลยนะครับ ก็คือว่าหน้าตาเมนูตอนเข้าเกมเนี่ย เขาจะแบ่งเป็นภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ไว้นะ คือซื้อภาค 3 มาก็เล่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะไปเริ่มที่ภาค 3 เลย ซึ่งจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยมันต่อกันมาทั้ง 3 ภาค แล้วเปิดดูภาค 3 ไปได้นิดหน่อยนะครับ ก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจทีเดียวนะ ก็เลยคิดว่าไม่ได้การนะครับ แบบนี้เราอาจจะไม่รู้เรื่องหรือว่าอาจจะเสียอรรถรสไปนะ ก็เลยไปซื้อภาค 1 มานะครับ เพราะว่าราคามันก็ 990 บาท เอามารวมกับภาคล่าสุดนะครับ ที่ราคาเนี่ยก็ยังเป็นเกม PlayStation 4 อยู่นะ 1,890 บาท เอามารวมกันก็ 2,000 กว่าๆนะ ก็ยังโอเครับได้อยู่ในราคาที่ใกล้เคียงกับซื้อเกม PlayStation 5 1 เกม แล้วผมก็เล่นภาค 1 นะครับ แล้วก็พบว่าโอ้มันสุดยอดมากเลยพี่น้อง มันเป็นเกมที่แบบว่าทำให้เราหายไปเลยนะครับ คือผมอินเข้าไปกับโลกของเกมของเขาสุดๆเลยนะ 1 ภาคจะมีอยู่ 6 ฉากนะครับผม 6 ภารกิจนะให้เราลอบเร้นไปสังหาร โดยที่ระยะเวลาในการใช้ทำภารกิจของเราก็ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเลือก เป็นไปได้ในระดับตั้งแต่ประมาณ 20 นาทีนะครับ จนไปถึงประมาณชั่วโมงกว่า ผมใช้เวลาเล่นภาคแรกนะครับ น่าจะประมาณตั้งแต่ 6 โมงนะ ไปจนถึง 4 ทุ่ม ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเป็น 4 ชั่วโมงที่แบบว่าอินสุดๆเลยนะ หลังจากนั้นก็ทำการซื้อภาค 2 มานะครับ แล้วก็วันเสาร์ช่วงกลางคืนนะ ก็ใส่เกียร์ทีเดียวหมดเหมือนกัน จนถึงณจุดนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เล่นภาค 3 เลยเน่ตาปูดตาบวม ความสนุกของเกม Hitman นะครับ ก็คือเขาให้เรารับบทเป็นมือสังหาร โดยใน 1 ฉากนะครับ ก็จะมีเป้าหมายให้เราไปสังหาร 1 คน 2 คน หรือว่าโหดๆหน่อยก็ 4 คน โดยวิธีการที่จะจัดการยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะครับ มีวิธีการสังหารได้หลากหลายแบบมากเลยนะ แล้วก็จะนำมาซึ่งค่าประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งค่าประสบการณ์นี้นะครับ ก็จะนำไปปลดล็อกทั้งตัวอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถกลับไปเล่นฉากเดิมได้นะครับ โดยที่กลวิธีเปลี่ยนไป เช่นก่อนหน้านี้นะครับ ผมเล่นโดยที่ไม่มีตัว lockpick นะ ตัวสะเดาะกลอนประตูนะครับ ก็ต้องหาวิธีแบบหนึ่งในการจะเข้าถึงพื้นที่ แต่พอผมมี lockpick นะครับ ก็สามารถใช้อีกวิธีหนึ่งในการเล่นได้ และก็ไม่เท่านั้นนะครับ แต่ละฉากที่เขาออกแบบมาเนี่ย มันมีรายละเอียดค่อนข้างสูงมากเลยนะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเกมนี้แพงนะครับผม 1,890 บาท ได้มาแค่ 6 ฉากเท่านั้น แต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะครับ ใน 1 ฉากมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลย คือมันมีเรื่องราวต่างๆ อยู่หลายเรื่องในฉากดำเนินไปพร้อมกัน ซึ่งตัวละครต่างๆ เขาก็ทำไปตามเรื่องราวของเขานะครับ เหมือนกับโลกจริงๆ การเดินเข้าไปในที่ต่างๆนะครับ บทสนทนาการกระทำ รอบแรกนะครับ เราอาจจะไปเล่นเพื่อเน้นการสังหารใช่ไหมเพราะว่าเป็นฉากใหม่ไม่เคยเล่นมาก่อน แต่พอรอบหลังๆนะครับ เราอาจจะมีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นนะ นิ่งสุขุมมากยิ่งขึ้น ก็หาวิธีอื่นในการสังหาร เป็นวิธีการสังหารที่สร้างสรรค์มากกว่าเดิมนะครับ แล้วถ้าใครคิดว่าเกมนี้จะซีเรียสจริงจังนะครับ เพราะดูจากโทนของเกมเนี่ยมันดูน่าจะขึงขังมาก คือเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ท่าทางของเกมเนี่ยมันดูจริงจังแบบนั้นจริงๆนะ แต่สำหรับผมเกมนี้มันไม่ใช่การจำลองการสังหารแบบสมจริงนะ มันเป็นมือสังหารที่ออกจะฮาๆด้วยซ้ำนะครับในการเล่นกลยุทธ์ เช่นนะ ถ้าเราจับใครสักคนหนึ่งมานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องแบบ แล้วก็เดินออกประตูไป ศัตรูของเราก็จะถูกหลอกนะครับ ตอนแรกไล่จับเราอยู่นะ พอเราเปลี่ยนชุดปุ๊บจำเราไม่ได้ละ แต่การที่เราอาจจะเปลี่ยนชุดนะครับ แต่เรามีปืนกลห้อยอยู่หลังตัวละคร ก็ไม่เป็นไรนะ สามารถเดินไปในหมู่บ้านได้ ก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร หรือแม้แต่การที่ในทุกสถานที่นะครับจะมีบอดี้การ์ดสุดโหดนะถือปืนกลยืนคุมกันอยู่เต็มไปหมดเลย แม้แต่โรงแรมในประเทศไทยเองนะก็ยืนถือปืนกลกันเพียบเลยนะครับ มันก็เลยออกฮาๆตลกตลกนะครับแล้วก็สนุกมากๆเลยนะ เหมือนที่เขาโฆษณานะครับว่าการเล่นเกม Hitman เนี่ยมันเหมือนกับสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ เล่นไปได้เพลินๆเรื่อยๆนะครับ และที่มันสุดยอดมากเลยนะคือเมื่อคุณสังหารได้อะมันจะมีความรู้สึก satisfy นะจัดการเป้าหมายได้ รู้สึกถึงความประสบความสำเร็จนะครับเกิดความฟินมากมายว่าได้แล้วเฟ้ย เกมมีความยาก 3 ระดับนะครับ Casual Professional แล้วก็ Master ณ จุดนี้เนี่ยผมยังเล่น Professional อยู่นะก็คือระดับกลางๆ ซึ่งก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าสามารถเลือกได้นะถ้าใครรู้สึกว่าเล่นแล้วมันยากเกินไปก็ปรับระดับความยากลงก็ได้ ในภาค 1 ภาค 2 นี้นะครับนอกเหนือไปจากกราฟิก 60 FPS ที่ผมไม่แน่ใจว่าเขา render ด้วย Engine ตัวใหม่แบบภาค 3 หรือเปล่าบน PlayStation 5 ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากลูกเล่นอื่นๆของ PlayStation 5 เท่าไหร่นะครับทั้งตัวจอยแล้วก็ตัวเสียง อันนี้คือภาค 1 กับภาค 2 นะครับแต่ภาค 3 เล่นไปได้นิดเดียวนะก็รู้สึกว่ากราฟิกน่าจะดีขึ้นอีก แต่เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยนะครับ น่าเสียดายนิดหน่อยนะว่าเกมนี้เนี่ยไม่สามารถซื้อแยกทีละภาคนะครับแล้วเล่นบน PlayStation 5 ได้ในความหมายก็คือว่าเขาให้เราซื้อภาค 1 เป็นเวอร์ชัน PlayStation 5 ภาค 2 เป็นเวอร์ชัน PlayStation 5 แล้วก็ภาค 3 เป็นเวอร์ชัน PlayStation 5 ก็บังคับให้เราต้องซื้อภาค 3 มาก่อนนะครับแล้วก็ซื้อภาค 1 แล้วก็ภาค 2 แบบที่เป็น Add-on นะ ก็เลยพอมามัดรวมราคากันนะครับก็ทำให้ราคาสูงทีเดียว แต่เกมก็สนุกมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครอยากจะหาเกมหนีโลกนะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยคุณจะลืมโลกรอบๆตัวคุณไปชั่วขณะนะกลายเป็นนักฆ่าหัวโล้น อันนี้คือภาค 1 กับภาค 2 นะครับภาค 3 ยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าดูจากคะแนนรีวิวของหลายๆสำนักแล้วก็จากที่เล่นมาก็คิดว่าน่าจะกลไกแบบเดียวกันไม่น่าแตกต่างกันมาก เดี๋ยวเล่นภาค 3 จบจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ แต่ใครที่คิดจะซื้อภาค 3 มาเล่นนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่นภาคเก่าๆมาก่อนทำใจไว้เลยนะครับคุณอาจจะโดนตกแบบผมนะ เพราะเนื้อเรื่องเขาก็สนุกทีเดียวนะเหมือนเราดูซีรีส์อยู่เลย น่าจะเป็นประสบการณ์การเล่นเกมบน PlayStation 5 เกมแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่าอินสุดๆแล้วก็สนุกมาก ก็เชียร์นะครับไปลองกันได้นี่ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครคิดจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะถ้าคลิกเข้าไปนะครับแล้วท่านผู้ชมทำการซื้อของอะไรก็ได้นะจะไม่เสียอะไรเลยนะครับได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมแต่ว่าลุงแมวเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับมาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไป ถ้าติดตามแมนูนอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็สามารถเข้าไปในเพจแมนูนยูทูบเบอร์ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ